เราใช้สายของตัว ZTEC โฟร์ in วัน นะครับ ใช้ตัว ยู เอส บี A to Type C ชาร์จ Honor สองร้อย Lite นะครับ ก็ขึ้นตัวชาร์จกำลังไฟที่ ยี่สิบสอง วัตต์โดยประมาณนะครับ นะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับขณะที่แบตเตอรี่ของตัวเครื่องอยู่ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับนะครับรองรับการชาร์จแบบซูเปอร์นะครับนะครับ การชาร์จแบบซูเปอร์นะครับ ของ Honor ก็รองรับนะครับหากเราใช้ตัวชาร์จ C to C นะครับ ก็ขึ้นการชาร์จแบบสูงสุดก็ไปอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบเจ็ด วัตต์เลยนะครับ เท่าที่เราเช็คเมื่อสักครู่นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จของเราที่ใช้งานนะครับ แต่ว่าก็จะลดระดับลงมาให้เหมาะสมกับการชาร์จนะครับ ครับ ขึ้นไปที่ ยี่สิบเจ็ด วัตต์นะครับ ในการชาร์จ ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับและการชาร์จ Honor สองร้อย Lite ตัวนี้นะครับก็จะปรับระดับลงมา หากเราไม่ได้ใช้งานหน้าจอนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ วัตต์ หากเราเปิดหน้าจอใช้งานนะครับ เราก็จะมีระบบในการเช็คแล้วก็เพิ่มกำลังไฟจำนวนวัตต์เพื่อให้เราชาร์จเต็มได้เร็วขึ้นนะครับ ก็เป็นโปรโตคอลปกติของอุปกรณ์นะครับเมื่อ sleep ก็จะปรับลดวัตต์ลงนะครับ อันนี้เพื่อลดอุณหภูมิของตัวเครื่องด้วยนะครับ